เป็นฉากเปิดเรื่องนะคะ และยังมีความสำคัญอยู่ที่ปมความแค้นระหว่างตัวร้ายรวมไปถึงพระนางก็จะปรากฏอยู่ในฉากนี้นะคะ ยกกองกันไปถ่ายทำกันไกลถึงจังหวัดสระบุรีนะคะสำหรับกองละครพีเรียดบ่วงอธิษฐานของค่ายเวฟทีวีโดยผู้จัดตู่ปิยวดีค่ะได้พระนางหมากปรินแพทริเซียกู๊ดและนักแสดงรุ่นใหญ่กบทรงสิทธิ์เข้าฉากพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ ความสำคัญของฉากนี้อยู่ที่บรรดานักแสดงจะต้องมาขุดซากเมืองจันทรปุระที่ล่มสลายไปแล้วเป็นเวลากว่า 2,000 ปี ฉากนี้ฉากเดียวใช้เวลา set up ทั้งหมด 1 อาทิตย์ค่ะ ทั้งการสร้างหลุมที่เป็นการขุดเมือง ร่องรอยของโครงกระดูกของประชาชนที่อาศัยอยู่ในเมืองจันทรปุระ รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่สำคัญจะต้องขุดเจอหลักศิลาจารึกโบราณ ที่มีดวงวิญญาณของตัวร้ายสิงสถิตอยู่เพื่อรอเวลาแก้แค้นพระนางในอีกพันปีข้างหน้าค่ะ โดย ผู้จัดนะคะคุณตู่ปิยวดีเล่าว่าเมืองจันทรปุระเป็นเมืองที่สมมุติขึ้นมา อาจจะไม่ต้องอ้างอิงกับสิ่งที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ แต่ความยากก็อยู่ที่การใช้จินตนาการที่จะทำให้ละครอันนั้นออกมามีความสมจริงมากที่สุดค่ะ นอกจากทำงานท่ามกลางอุปสรรคอย่างสภาพอากาศที่แปรปรวนอยู่ในขณะนี้แล้ว คุณตู่บอกว่ายังให้ความสำคัญกับพิธีบวงสรวงอีกด้วย หรือว่าการบอกเจ้าที่เจ้าทาง เพราะว่าใช้ location ในการถ่ายทำหลากหลายสถานที่และยังเป็นเกียรติทำให้การ ทำงานนั้นถ่ายทำได้ราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ
ทำให้เหมือนความจริงมากที่สุดอะค่ะก็ให้ทางฝ่าย art เขาไปทำ research เหมือนกันว่าการขุดหลุมของนักโบราณคดีเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องไปคุยกับนักโบราณคดีจริงๆเหมือนกันค่ะว่าต้องขุดความลึกแค่ไหนลักษณะการวางหลุมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง คือเดี๋ยวนี้คนดูก็ศึกษากันเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน้องต้องทำอะไรก็ต้องแบบหาข้อมูลนิดนึงค่ะ แล้วก็ถ้ามันมีหลุมเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มันดูไม่จริงเกินไปอ่ะเพราะว่าจริงๆคือเมืองคืออันนี้เราจะจำลองว่าเมืองจันทรปุระคือเป็นเมืองเมนของเรื่องเนี่ยถล่มลงมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มาขุดเจอซากต่างๆ ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบแล้วอาณาจักรสมัยก่อนคือเจริญรุ่งเรืองมากเพราะฉะนั้นบริเวณที่ขุดค้นมันจะต้องใหญ่มากมันทำให้ต้องขุดหลายหลุมมากค่ะเราเตรียมงานประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เลยค่ะตอนแรกถามอาร์ตเหมือนกันว่าใช้เวลากี่วัน เนื่องจากว่าเราอ่ะกลัวว่า ฝนจะตก เราก็ต้องการที่จะเช็ควันก่อนว่าณวันถ่ายจะไม่ตกแต่เขาบอกว่า แต่พยากรณ์อากาศก็จะไม่เซ็ตไม่พยากรณ์ล่วงหน้า2 week ไงแต่ว่าเขาก็ต้องทำงานล่วงหน้า2 week ไม่งั้นขุดไม่ทัน เพราะว่าบางหลุมมันต้องขุดลึกเท่าคนที่ลงไม่ได้ทั้งตัวเลย ทุกครั้งที่ไปที่ไหนก็ตาม เราก็จะต้องแบบ แล้วพอพูดถึงเรื่องบวงสรวงลมก็พัดแรงมากอย่างไม่มีสาเหตุอะไร <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องไหว้ทุกที่แล้วแต่ละที่ที่เราไปถ่ายอย่างเงี้ยบางทีก็จะมี แต่ละที่เขาก็จะบอกไปแล้วว่าที่เนี่ยต้องไหว้เฉพาะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ ที่นี่เป็นอิสลามนะ ที่นี่ต้องไหว้อันนี้ไม่ได้ไหว้เนี่ยเราก็ต้องให้ทีมงานเราถามไปก่อนเลยว่าที่เนี่ยเราต้องไหว้อะไรบ้างค่ะ
ส่วนทางด้านของ Art Director ของกองละครนี้นะคะ ที่มาเตรียมงานล่วงหน้าจริง 1 อาทิตย์ก็ได้รับโจทย์ว่าต้องสร้างฉากให้เป็นแคมป์ของนักโบราณคดี แคมป์ก็จะต้องมีเต็นท์มีสถานที่ขุดค้นรวมไปถึงโรงครัวค่ะ ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนอื่นต้องจินตนาการว่ามีเมืองโบราณจันทรปุระอยู่ที่นี่ หลังจากทราบขนาดของเมืองแล้วก็หาสถานที่ให้สอดคล้องกับเมืองนั้นๆ ซึ่งองค์ประกอบอื่นๆที่ใช้ในฉากก็ทำการบ้านปรึกษาทั้งนักโบราณคดี นักขุดค้นหรือว่าผู้ที่สะสมของเก่าก็จะสามารถกำหนดทิศทางและก็องค์ประกอบของฉากได้สมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ
2,000 ปีเราไม่เคยเห็น เราเคยเห็นสิ่งที่มันพันกว่าปี500อะไรประมาณนั้น แต่เราใกล้เคียง หรือคลับคล้ายคลับคาว่ามันมีอยู่จริงในยุคนั้นคือพวกอาวุธศาสตราวุธ พวก เครื่องสำริดพวกอะไรเนี่ยก็น่าจะอยู่มาจนถึงวันนี้ได้ ส่วนเป็นพวกอย่างอื่นก็คงไม่เหลือแล้ว ถ้า 2,000 ปีผ่านมา เราก็จะไปแหล่งของเก่า พี่ก็จะมีแหล่งของเก่าตลาดชุมทางสยามยิปซีที่เขาเปิดกันมีของเก่าอะไรขาย แล้วก็แหล่งท่าพระจันทร์อะไรพวกเนี้ยที่เขาเป็นนักเล่นของเก่ากัน เราก็ไปคุยกับเขา ไปศึกษาไปพูดคุยแล้วเราก็จะได้ของมาอย่างที่เราต้องการ เรื่องนี้เป็นอักษรโบราณที่เขาของกรมศิลปากรเขาทำมา เราก็ ไปหาวัสดุที่เป็น โลโก้ symbolic ของเมืองจันทรปุระแล้วเราก็ adapt อักษรในยุคนั้นเข้ามาในนี้ แต่ว่าไม่ได้ก๊อปปี้เราก็ สเกลของเราเขียนไปของเราตามสไตล์ของเราตรงนั้น นี่คือข้อมูลที่เราไป study มา ครับผม
กว่าจะเห็นฉากที่อยู่ในละครนะคะ ถึงแม้จะมาเพียงแค่ 5 หรือว่า 10 นาทีนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลา set up กันกว่า 1 อาทิตย์ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความตั้งใจนะคะ แล้วก็เป็นเบื้องหลังของกองละครบ่วงอธิษฐาน ที่ตั้งใจจะมอบความสนุกรวมไปถึงความละเอียดละออของแต่ละฉากให้กับคุณผู้ชมค่ะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเปิดประเด็นบันเทิงในวันนี้นะคะ